สวัสดีค่ะ พบกับพี่นายแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะ พามาดูต้นผักหวานบ้านนะคะ นี่ เขามีลูกเต็มเลยค่ะ พี่นาจะบอกว่าผักหวานบ้านนะ ในบ้านพี่นาไม่ได้ปลูกนะ เขาขึ้นเต็มเลยค่ะ ไปตรงไหนก็เจอแต่ต้นผักผักหวานบ้านเนี่ยค่ะ มีมานานมากแล้วเนาะ ตั้งแต่พี่นาเป็นเด็กกับพี่นาก็ชอบแบบว่านำลูกของเขาไปเล่นนะคะ มันเหมือนมะยมอะค่ะ มันเหมือนลูกมะยมเนาะ เนี่ยค่ะ จะบอกว่า สรรพคุณนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับผักหวานบ้านนะคะ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ เป็นในเรื่องของสมุนไพรเนาะ ก็พี่นาจะไม่พูดถึงเรื่องสมุนไพรเนาะ สรรพคุณของสมุนไพรเพราะว่า ไปดูในอ่า Google ได้เลยนะ เขาบอกละเอียดมากๆเลยนะ แต่รู้ว่ามีประโยชน์มากๆนะ ส่วนสำหรับใบอ่อนของเขาเนี่ยนะ รสชาติอร่อยนะคะ จะมีรสหวานนะ จะมีรสหวานนำไปแกงเลียงกับปลาย่างนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของอ่าไฟเบอร์นะคะ ระบบขับถ่ายนะ แล้วก็ระบบย่อยนะคะ อันนี้อันนี้ที่พี่นารู้ๆนะ แต่ว่าลึกๆกว่านั้นก็มีเยอะเลยนะสำหรับผักหวานบ้านเนาะ วิธีการปลูกก็ง่ายมากเลย พี่นาเห็นเขาปลูกในอ่า ในในทั่วทั่วไปอ่ะเขาก็ อ่าเด็ดเด็ดก้านไปปักชำได้เลยเนาะแต่สำหรับอ่าที่บ้านสวนฟาร์มเนี่ยมันปีลูกอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอ่าเดี๋ยวลูกของเขาแก่ใช่ไหมคะเขาก็อ่าดีดตัวเองล่วงหล่นไปนะไปขึ้นนะทั่วเลยนะเนี่ย เนี่ยอันนี้ลูกลูกแก่ๆใหญ่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวแก่กว่านี้ก็จะเป็นอ่า เหมือนก็แตกออกมาเป็นเป็นเม็ดข้างในอะค่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยสวยมากเลยเนาะ เนี่ยต้นนี้ต้นต้นนี้ต้นเล็กนะคะเนี่ยอันนี้มันอยู่ใกล้ๆพี่นาไม่ได้เดินเข้าไปลึกๆเนี่ยอันนี้ เนี่ยคือต้นของเขานะคะเนี่ยเนี่ยเขาขึ้นเองค่ะ ขึ้นเองเนาะเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยสูงเหมือนกันถ้าปล่อยนะถ้าปล่อยเราไม่ตัดของเขานะเขาก็จะสูงเนี่ยเนี่ยสูง ก็สูงพอๆกับพี่นาเลยนะเนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ก็สูงพอๆกับพี่นาเลยนะ เออเวลาพี่นามีปลาย่างนะมีปลาย่างพี่นาก็จะมาเก็บ จะมาเก็บยอดของเขาเนาะ จะบอกว่าผักหวานบ้านเป็นอะไรที่ไม่มีแมลงรบกวนนะคะ แล้วอ่าเขาจะมียอดทุกฤดูกาลเลยนะไม่ว่าจะเป็นร้อนเป็นฝนเป็นหนาวนะเขาก็จะมียอดอ่อนให้เราได้เด็ดกินทุกทุก ทุกฤดูเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แหมเรียกใหญ่เลยลูกแพะพี่นาเรียกพี่นาใหญ่ก็เห็นพี่นาเดินมาคิดว่าจะมาดัดเอ้ยจะมาตัดต้นหญ้าให้เขา เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ก็คือมันเป็นอ่ามันเป็นพืชใบเขียวที่ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องไปบำรุงอะไรเขาเลยนะเขางดงาม สวยงามตามธรรมชาติเลยโอ้โหตะเบงใหญ่เลยนะน่ะ ชานมตะเบงเสียงใหญ่เลยนะเนี่ยเห็นไหมนะดอกสวยมากเลยนะ อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้ตอนนี้คือใกล้หน้าหนาวแล้วนะเขาก็แก่แล้วค่ะ ลูกก็จะแก่อย่างนี้แล้ว ก็ทุกต้นก็จะมีลูกเหมือนกันหมดนะต้นนี้จะต้นเล็กนะเนี่ยต้นใหญ่ๆสูงๆก็มีพี่นาก็จะตัด ตัดให้เขาต่ำๆพี่นาชอบชอบตัดเขาอะ ไม่พี่นาไม่ค่อยได้กินค่ะแต่พี่นาจะเก็บเก็บยอดของเขาเนี่ยไปให้เป็ดนะ ไปให้เป็ดให้ไก่นะคะแต่ว่า อย่าอย่ารับประทานดิบๆนะคะรับประทานดิบๆนี่เขาอันตรายนะคะต้องปรุงให้สุกแค่นั้นนะคะจากพี่นาก็พามาชมเนาะผักหวานบ้านนะคะ อ่าแล้วเขาก็ สร้างอาชีพกันด้วยนะสำหรับผักหวานบ้านเนาะลองไปดูสิคะ อ่าสร้างรายได้ให้ไม่น้อยเลยสำหรับการเก็บผักหวานบ้านไปขายนะคะ รสชาติอร่อยไม่ไม่แพ้กันเลยนะกับผักหวานป่านะพี่นาก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแต่ก่อนนั้นจะแบบว่าพ่อหาปลาเองนะก็จะมีเอ่อ มีปลาเยอะนะก็จะทำปลาย่างไว้เยอะ อือหือหน้าตีไหมนะดูเรียกพี่นาดิ เขานึกว่าพี่นาจะมาเด็ดอ่าใบไม้ให้เขาเดินผ่านมา อือหืออ้อนค่ะนี่ยังเต็มตะกร้าอยู่เลยนะอาหารน่ะดูสิดูความอ้อนของลูกแพะนะคะ มีการแบบว่าส่งเสียงโมโห <laughs> ร้องแบบตะเบงตะเบง เดี๋ยวจะตีให้เดี๋ยว เห็นไหมนะดอกสวยมากเลยเห็นไหมคะ อ่ะพูดถึงไหนแล้วมัวแต่มัวมัวแต่ หันไปหาแพะ ก็คือจะมีปลาย่างเยอะใช่ไหมคะก็เลยก็เลยแบบว่าแกงเลียงปลาย่างบ่อยๆมากเลยหวานค่ะหวานเขาจะมีรสชาติหวานแบบธรรมชาตินะสำหรับผักหวานบ้านเนี่ย เดี๋ยวไปจัดการแพะก่อน ดื้อใหญ่แล้ว จ้ะพี่นาก็พามาชมเนาะ ไม่ต้องปลูกค่ะสำหรับบ้านสวนฟาร์ม ผักหวานบ้านไม่ต้องปลูกนะคะ เพราะว่าขึ้นเองค่ะ นี่สวยมากเลยดูดิ พี่นาชอบแบบสมมุติว่าเขาเป็นมะยมนะตอนเด็กๆอ่ะชอบเอาไปแบบว่าทำถือเป็นพวงๆแล้วเอาไปวางค่ะเล่นเล่นขนมมะแกงนะขายขายมะยมแต่จริงๆมันคือผักหวาน จ้า และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ รำคาญแพะซะแล้ว สวัสดีค่ะ